ประจำเดือนมาไม่ปกติค่ะ แล้วที่สำคัญเวลามาเนี่ยก็มาน้อยมากๆมาไม่ตรงเวลาค่ะ เหมือนเลือดเนี่ยขับออกมาไม่หมดค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับหลินอีกแล้วค่ะวันนี้นะคะหลินก็มีผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งนะคะ อยากจะมาแนะนำแล้วก็บอกต่อทุกคนเลย คือต้องบอกก่อนเลยนะคะ ว่าหลินเป็นคนหนึ่งที่มีปัญหามากๆเลย เกี่ยวกับการที่ประจำเดือนมาไม่ปกติค่ะ แล้วที่สำคัญเวลามาเนี่ยก็มาน้อยมากๆมาไม่ตรงเวลาค่ะ เหมือนเลือดเนี่ยขับออกมาไม่หมดค่ะสำหรับวันนี้หลินก็บอกเลยว่าหลินได้เจอผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งนะคะ นี่เลยค่ะ ตัวนี้เลยวีนัสเฮิร์บนะคะ ตัวนี้เนี่ยช่วยหลินได้ดีมากๆเลย ก็เลยอยากจะมาแนะนำแล้วก็บอกต่อทุกคนเลยเนาะสำหรับใครเนี่ยที่มีปัญหาในเรื่องของประจำเดือนมาไม่ปกติหรือแม้กระทั่งมีตกขาวนะคะ นอกจากนี้นะคะ ตัวนี้เขายังช่วยในเรื่องของผิวพรรณของเราอีกด้วยใครที่บอกว่าผิวพรรณหมองคล้ำหรือแม้กระทั่งมีฝ้ามีกระนะคะ ตัวนี้เนี่ยช่วยได้ดีมากๆเลย นอกจากนี้ก็ยังทำให้ผิวของเราเนี่ยดูมีออร่าค่ะ หรือว่าสำหรับใครนะคะที่บอกว่าอายุเยอะมากๆแล้วค่ะ อาจจะเข้าสู่วัยทองนะคะขี้หงุดหงิดง่ายก็แนะนำให้ซื้อตัวนี้มาลองทานเลยจะช่วยปรับฮอร์โมนในร่างกายของเราค่ะ นอกจากนี้ก็ยังช่วยในเรื่องของประจำเดือนที่มาปกติอีกด้วยค่ะ แนะนำเลยนะคะ ทุกคนวีนัสเฮิร์บตัวนี้นะคะ ช่วยได้ดีมากๆจริงๆค่ะ แต่ว่าวันนี้นะคะหลินก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคนบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่ค่ะ